กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผมต้อนรับด้วยละกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยละกันนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ BLACKPINK แล้วก็วง TWICE ละกันนะครับโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า BLACKPINK กับ TWICE ถ้าสองวงนี้มาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น คือเราชอบทั้งสองวงเลยนะแต่ส่วนมากจะสิง BLACKPINK มากกว่าเราเลยอยากรู้ว่าสองวงนี้แฟนคลับใครมากกว่าใครหรือเท่ากันเพราะ BLACKPINK เพิ่งเปิดตัวเอง ส่วน TWICE หูยอดวิวอย่างพุ่งนะฮะแล้วถ้าสองวงนี้มาเจอกันล่ะอย่างเช่นมีโหวตรับรางวัลอย่างมาม่าอย่างนี้คิดว่าใครจะได้ทั้งสองวงนี้ความสามารถทั้งคู่นะฮะอยากรู้ว่า BLACKPINK กับ TWICE มีแฟนคลับเยอะพอๆกันไหมแล้วถ้าต้องมาดวลกันใครจะพิชิตได้ก่อนกันนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ตามทั้งสองวงจริงเหรอครับคนที่ตามทั้งสองวงจะไม่ถามแบบนี้นะฮะฝากไว้ว่าถ้ารักทั้งสองวงก็อย่าเอามาแข่งกันผมชอบโมเมนต์ของเด็กๆมากกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ไม่เคยได้เจอกันเลย TWICE ปล่อย ที ที ก่อนอาทิตย์หนึ่งแล้ว BLACKPINK ก็ปล่อยเล่นกับไฟตามมาเป็นแฟนวงอื่นมาก่อนหรือเป็นแฟนสองวงนี้ครับภาษาที่คุณใช้เหมือนกับเด็กๆเลยแต่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันแต่ถ้าชอบทั้งสองวงจริงๆขอให้รักทั้งสองวงแบบไม่ต้องเปรียบเทียบกันจะดีและมีความสุขนะครับ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ในเกาความนิยม BLACKPINK เทียบกับ TWICE ไม่ได้หรอกครับณเวลานี้ยังหา จี จี วงไหนแข่งกับ TWICE ไม่ได้เลยยกเว้นวงแม่อย่าง เอส เอ็น เอส ดี ซึ่งความสดน้อยกว่าแต่ได้กระแสแรงแน่ๆเพราะนานๆจะ comeback ให้เห็นหน้าเต็มวงสักที ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม TWICE เหมือนแฟนคลับและแฟนเพลงในเกาเยอะกว่าและเป็นที่รู้จักมากกว่าเพราะอย่างซาจางนิมไม่ค่อยปล่อยเด็กในค่ายออกงานเท่าที่ rookie ควรทำเพราะกลัวศิลปินเหนื่อย BLACKPINK ออกงานยังไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ของ TWICE เลยมั้งส่วนเรื่องโหวตไม่แน่ใจสักเท่าไหร่เคยเจอ Playing with Fire กับ ที ที ในรายการเพลง Twice Win แฟนคลับ TWICE ในเกาหลีเยอะกว่าส่วนแฟนอินเตอร์ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะพอๆกันละมั้งถ้างานโหวตส่วนมากคะแนนหลักจะมาจากทางเกาหลีถ้าเจอต้องให้โหวตแข่งกันจริงๆ TWICE win อย่างแน่นอน อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ถ้าจะเทียบกันจริงๆเราว่ามันเทียบกันยากนะ TWICE เดบิวต์มาก่อนหลายเดือนทำงานกันหนักมากมีผลงานออกมาตลอดจนแฟนคลับบอกอยากให้พักกันบ้างส่วน BLACKPINK comeback ล่าสุดนะฮะก็ค่ายก็แทบจะไม่ให้ทำงานกันเลยแค่ได้ออกมาให้เห็นหน้าบ้างโพสต์ ไอ จี ครั้งละรูปสองรูปมา V Live แค่นี้แฟนคลับก็ดีใจกันแล้วนี่ก็หายหน้าหายตากันไปหลายวันไม่รู้เมื่อไหร่จะ comeback กันสักทีนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาเลยแล้วกันนะครับผม ไม่ได้ช่วยตอบต้องขออภัยที่ออกนอกเรื่อง ขอบ่นหยางหน่อยละกันนะฮะ เราไม่เข้าใจ วาย จี นะหยางหวงเด็กทำตัวลึกลับทำให้ไอดอลตัวเองเข้าถึงยาก เพราะหวังผลเพิ่มราคาคุณค่าของเด็กตัวเองในเชิงการค้า แต่มันจะส่งผลต่อเด็กในระยะยาวได้จริงๆเหรอ มันเป็นการหวังผลต่อตัวบริษัทข้างเดียว เคสของ ทู เอ วัน สามารถเป็นบทเรียนให้กับหยางได้หรือเปล่า พอวงแตก member ไม่สามารถต่อยอดงานได้นะฮะอ่อนวาไรตี้ทั้งๆที่ความสามารถเด็กเขาเยอะนะ เด็ก วาย จี มีภาพลักษณ์ต่างจากค่ายอื่นตรงที่มีความเป็นไอดอลและศิลปินในคราวเดียวกัน อยากให้หยางส่งเด็กตัวเองไปฝึก หรืองานหลายๆด้านเพื่ออนาคตของตัวเด็กเอง ในวันที่ วาย จี เทวงนะฮะ เสียดาย ทู เอ วัน เห็นมินจีในออนี่สแลมดังดูอ่อนวาไรตี้เกิน ดีที่มีตัวช่วยเยอะ แต่เราก็ได้เห็นมินจีเป็นคนปกติเสียทีหลังจากของ วาย จี นะฮะ ซานดาร่ากับการแสดงก็ยังไม่สวยงามเท่าไหร่ใช่ไหม บอมเป็นคนเก่ง แต่ตอนนี้เงียบไปเลย หยางควรให้เด็กๆทำได้อย่างซึงรีนะ มีทักษะในการเอาตัวรอดในรายการวาไรตี้ อย่างน้อยๆเวลาฉายเดี่ยวจะได้ไม่ต้องเกรง ยิ่ง BLACKPINK เสียดายมากๆ อยากให้โปรโมทมากกว่านี้หน่อย เพราะกระแสมาแรง เพลงเดบิวต์ก็ปัง ไม่รู้ว่าค่ายคิดอะไรกันอยู่นะฮะ ที่จริงไม่ต้องถึงขนาดซึงรีก็ได้ แต่เราแค่อยากให้ค่ายโปรโมทศิลปินมากกว่านี้ โดยเฉพาะถ้าเป็น rookie ด้วย เพราะการไปออกรายการวาไรตี้มันไม่ใช่แค่ว่าต้องตลก แต่มันจะช่วยให้คนดูเข้าถึงตัวตนของศิลปินมากยิ่งขึ้น และจำหน้าค่าตาได้ ซึ่งที่บางทีมันอาจจะเหมาะกับตัวเขาก็ได้ เราคิดว่ามันจะช่วยในเรื่องของกระแสและแฟนคลับด้วย แทยังเคยบอกว่าไม่ชอบออกวาไรตี้เพราะทำตัวไม่ถูก หลังจากนั้นหยางก็ลดวาไรตี้ของเด็กในค่ายไปเลย แต่เอาจริงๆ เด็กในค่ายก็ไปวาไรตี้มาเยอะแล้วนะ Weekly Idol ไปมาครบทุกวง ยกเว้น iKON แต่ตอนเดบิวต์บ๊อบบี้ก็ได้ไป Infinity Challenge ซึ่งเป็นรายการที่กระแสแรงมากในเกาหลี แต่ไปตอนที่มันไม่เกี่ยวกับเทศกาลเพลงมั้ง มันเลยไม่ดัง บี ไอ กับจินฮวานก็ไป รายการเลี้ยงสัตว์ที่คังโฮดงเป็นพิธีกร แถม เอส เอ็ม ที เอ็ม ที ตั้งแต่ยังไม่เด BLACKPINK ไป Running Man Radio Star The Masked Singer จริงๆ BLACKPINK ถือว่าได้ไปแต่รายการดังๆมาหมดแล้วนะ นี่ขาดคือ comeback ช้ากว่าวงทั่วไป แต่ BLACKPINK comeback ทีสองก็สามเดือน ปกติคนอื่นในค่ายรอเป็นปี ถ้าถามว่าขาดตรงไหน น่าจะเป็นการขึ้น stage ไม่ใช่วาไรตี้ วาไรตี้วงอื่นก็ประมาณนี้ แต่วงอื่นเขาไปโชว์ตามโรงเรียนมหาลัยด้วย เรียกว่าเก็บหมดทุกเวที ต่อให้เป็นเวทีเล็กๆ เป็นนักร้องเด่นเรื่องเพลงก็ดีอยู่แล้ว วาไรตี้มันผลพลอยได้ พวกที่ทำดีในวาไรตี้ ส่วนมากเพราะธรรมชาติเกิดมาเป็นที่รักอยู่แล้ว ถ้าอยากฝึกทักษะไปออก Survival นู่น ซึ่งจะได้คุ้มเสียไหม มันไม่รู้อีกละ ใครจะเสี่ยงทำไม ถ้าเพลงดีอยู่แล้ว ค่ายเขาก็แค่อยากให้คนโฟกัสที่เพลงมากกว่า วาย จี อ่ะมั่นใจในตัวศิลปินของตัวเอง นางอยากให้ศิลปินนางมีชื่อเสียงได้เพราะเพลง ไม่ใช่กระแสจากวาไรตี้ สิ่งที่ วาย จี ทำพลาดคือไม่สนับสนุนงานเดี่ยวของมินจิ ทั้งที่บอกตัวเองว่ามินจิมีศักยภาพพอๆกับแทยัง ไม่ใช่ไม่ส่งมินจิไปออกวาไรตี้ นอกนั้นมันก็คงตามสมควรแล้ว เขาก็คงปรับได้แค่นี้ รายการวาไรตี้เกาหลีมันก็ใช่ว่าจะมีมากมายที่ควรจะไป ก็ไปมาหมดแล้วนะฮะ จริงๆเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องวาไรตี้อะไรขนาดนั้น แค่คิดว่าบางทีเด็กในค่ายอาจจะมี skill มีของอะไรแบบนี้ เรื่อง BLACKPINK เราไม่ได้อะไรกับการ comeback แต่แค่รู้สึกเสียดายที่ได้ขึ้นโปรโมทแค่นิดเดียวนะฮะ ไปต่อกันด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เราตามทั้งสองวงนะ ในฐานะคนที่ตามสองวงจะไม่คิดเลยว่าใครจะ win ใครจะไม่ win สิ่งที่เราคิดคืออยากเห็น moment ของเด็ก ยิ่งตัวเด็กเองสนิทกันอยู่แล้ว moment ออกสื่อ แสดงออกว่า support กันนี่แหละที่เราคาดหวังมากที่สุด ไม่ได้อยากเห็นว่าใครแพ้ใครชนะ ในเมื่อชอบทั้งสองวง เราก็อยากเห็นแต่สิ่งดีๆของทั้งคู่ ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ เราเป็น Blink นะ แต่ยกให้ TWICE เพราะฐานแฟนเขาแน่นแล้วจริงๆ ยอดวิวก็โหดมาก ตอนนี้เวลาท่องโซเชียลยังเห็นแฟน BLACKPINK ก่อ war กันเรื่อง main ใครดีกว่าใครเลย เราก็ค่อนข้างจะนอยนะ เวลาคนมาตั้งกระทู้เปรียบเทียบอย่างนี้ ปกติจะดราม่าได้ดีเลย ถ้าใครคิดจะแซะกันก็อย่าแซะกันเลยนะ เห็นแก่มิตรภาพของสาวๆด้วย ให้มันเป็นความสัมพันธ์ ระหว่างด้อมที่อบอุ่นเหมือนสาวๆด้วยกันเถอะนะฮะ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างละกันนะครับผม เราชอบ BLACKPINK เหมือนกัน ชอบ member จีซูหลายมิติมาก เห็นครั้งแรกใน Running Man ที่ไปกับเจนนี่สองคนออกกล้องไม่เยอะมาก แต่ดูนิ่งๆ น่ารัก สวยๆ สไตล์เกาหลี พอตามไปดูรายการอื่นอ๋อสี่มิติ ฮ่าจะบอกว่าเราก็คิดว่า TWICE โดยรวมน่าจะดังกว่า เพราะเพลงฟังง่ายกว่าด้วยแหละ เพลงน่ารักดี ส่วน BLACKPINK เราตามเพราะ member แต่ก็ชอบเพลงเต้นๆดังๆนะ ถึงปกติเราไม่ใช่คนฟังเพลงแนว BLACKPINK ฮิปฮอปสักเท่าไหร่ แต่เราว่าแต่ละคนมีเอกลักษณ์ดี เจนนี่แรปเสียง cool ๆ chic ๆลิซ่าแรปดู swag เรียกงี้ป่ะ แบบฮิปฮอปฮิปฮอปจีซูเป็นเสียงที่ควรมีอ่ะฟังง่าย ปกติชอบนักร้องเสียงแหบๆอยู่แล้ว แชยองก็มีสไตล์ อธิบายไม่ถูก แต่ชอบที่มีเสียงแชยองในเพลง ชอบที่นอนแล้วสไตล์กับพื้นด้วยนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ถ้าเรื่องโหวตแบบทุกประเภทสามารถโหวตได้คิดว่า BLACKPINK นำแฟนวงอื่นโหวตให้ด้วย แต่คิดว่า TWICE ไม่ค่อยมีคนโหวตให้เท่าไหร่ นอกจาก ONCE เพราะอะไรก็รู้ๆกันอยู่ แต่ถ้าเอาคะแนนส่วนอื่นๆมารวมก็ TWICE นำนะฮะ แฟนคลับ TWICE มากกว่า ถ้าโหวตในเกา TWICE นำห่าง BLACKPINK แฟนอินเตอร์จะมาก ถ้าโหวตแบบ global BLACKPINK นำ ถ้าพูดเรื่องเพลงในกระแสตอนนี้ TWICE นำอยู่พอสมควรครับ โดยเฉพาะในเกาหลี รอดูการเติบโตของ BLACKPINK อย่าไปเทียบวงอื่นเลย BLACKPINK มาถึงจุดนี้ได้ก็ดีใจมากๆแล้วล่ะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะฮะที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ